สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต Booking ดอท คอม
ทั้งเกาะเนี่ย Svalbard มีอยู่คนอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย คนเนาะคนน้อยมากนะคือคนที่เป็นประชากรเขาเองเนี่ยน้อยมากต่อให้มีต่างชาติเข้ามาทำงานอะแต่เมืองนี้ยังแบบ ดูโล่งๆดูแบบไม่ได้แบบโอ้โหแออัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อทั้งเมืองเนี่ยก็จะมีถนนเส้นกลางที่เป็นถนนสายสายหลักของเมืองพีระมิเดนก็จะเป็นธารน้ำแข็งผืนใหญ่เลยซึ่ง สมัยก่อนมันคงใหญ่กว่านี้ไอ้ธารน้ำแข็งผืนนี้แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าภาวะโลกร้อนอะนะมันละลายเร็วมากเลยอะน้ำแข็งอะ ก็แต่ก็ยังเหลือธารน้ำแข็งให้เราเห็นอยู่ค่ะที่คนอยากเจอก็คือ polar bear เนาะมีข่าวมาที่นี่คนก็อยากเจอ polar bear มีเรนเดียร์อย่างเงี้ยที่เจอกันรอบนี้เราก็เจอเนาะขับรถแบบอ้าวเรนเดียร์นี่นะรวมถึงพวกนกพันธุ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะที่อาจจะเจอในแถบนี้พวกแมวน้ำนะ ที่อยู่ในเขตนี้แล้วก็วาฬพิพิธภัณฑ์นี้ก็จะบอกเล่าหมดเลยค่ะเกี่ยวกับทุกสิ่งอย่างที่ เราจะพบเจอในแถบขั้วโลกเหนือ
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองวันนี้นั่งอยู่กันที่ออสโลนะคะแต่วันนี้ไม่ได้พาเที่ยวออสโลค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางกันต่อจากออสโลนะคะไปที่ละติจูดที่เจ็ดสิบแปดค่ะจุดหมายของเราอยู่ข้างหน้าที่เกาะสวาบาร์ด
พูดถึงเกาะสวาบาร์ดเนี่ยนะคะมีหลายเรื่องเลยที่ถ้าคนไทยจะมาเที่ยวก็ควรจะรู้เรื่องนี้ไว้ค่ะอย่างแรกเลยสำคัญที่สุดคือเรื่องวีซ่าเนาะสำหรับคนที่จะมาเที่ยว สวาบาร์ดเนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษของอยู่ภายใต้การปกครองของนอร์เวย์นะคะที่ ย้ำเลยว่าคนไทยมาเที่ยวไม่ต้องใช้วีซ่านะคะสวาบาร์ดเป็นพื้นที่พิเศษที่คนไทยไม่ต้องใช้วีซ่าในการมาเที่ยวแต่เวลาจะมาที่นี่เนี่ยมันจะมีอยู่สองทางที่จะมาที่นี่ได้ก็คือบินจากออสโลเมืองหลวงของนอร์เวย์กับเมืองทรอมโซที่อยู่ทางตอนเหนือของนอร์เวย์มี flight ตรงมาที่นี่ซึ่งการจะผ่านมาจากสองเมืองนี้ท้ายที่สุดเราก็ต้องทำวีซ่าเชงเก้นอยู่ดีถูกต้องไหมคะเพราะเราถ้าเราจะมานอร์เวย์เราก็ต้องมีเชงเก้นดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่โดยอัตโนมัติเราต้องทำวีซ่าอยู่ดีค่ะถึงแม้ว่าสวาบาร์จะเป็นพื้นที่พิเศษที่คนไทยมาเที่ยวได้โดยไม่ต้องทำวีซ่าอ่ะเรื่องวีซ่าจบไปนะคะถัดมาเป็นเรื่องการเดินทางก็อย่างที่บอกนะคะคือบินจากอย่างเราเนี้ยบินมาจากออสโลใช้เวลาบินประมาณสามชั่วโมงค่ะโดยประมาณสามชั่วโมง ก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลกำลังพอดีพอดีนะคะสามชั่วโมงก็บินจากออสโลแต่อย่างที่บอกไปนะคะมีบินตรงสองทางสมมติใครจะ mix กับแบบไปทรอมโซแล้วบินจากทรอมโซต่อมาที่นี่ก็ได้เหมือนกันค่ะอันนี้เป็นเรื่องการเดินทางนะคะซึ่งถ้าใครจะมาวางแผนดีๆค่ะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินค่อนข้างแพงแล้วก็ต้องควรจะวางแผนแล้วก็จองล่วงหน้านานๆเลยเราคิดว่าเนาะ ฤดูกาลที่เหมาะสมที่ควรจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ คือมันหนาวตลอดทั้งปีเนาะอย่างเรามาตอนนี้เป็น summer นะคะ summer ก็อยู่ในช่วงมิถุนากรกฎาสิงหา สามเดือนนี้คือ summer ซึ่ง summer เนี่ยเออขนาดเราตอนนี้ก็ยังอุณหภูมิเลขตัวเดียว อันนี้คือ summer แต่มันก็จะไม่มีหิมะปกคลุมข้างนอกเนี่ย คือภาวะโลกร้อนอะไรด้วยแหละเนาะมันก็จะไม่ค่อยมีหิมะอะไรเท่าไหร่ แต่ใดๆคือยังหนาวอยู่ เราอย่างวันนี้นะคะ ใส่สเวตเตอร์ตัวหนึ่งข้างอย่างเงี้ยเราก็ใส่แจ็คเก็ตคลุม เพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็ยังเย็นยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่ ลองคิดดูว่าหน้าหนาวจะเป็นยังไงนะคะ คือปกคลุมไว้ด้วยหิมะ ดังนั้นหน้าหนาวจึงเป็นฤดูกาลที่นักท่องเที่ยวแทบไม่มีเลยค่ะ วันนี้ไปคุยกับคนในเมืองมาเขาบอกว่าหน้าหนาวแทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลย นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเที่ยวที่ Svalbard เนี่ยในช่วงซัมเมอร์เท่านั้นก็คือมิถุนากรกฎาสิงหา เนื่องจากการมาเที่ยวเนี่ยก็คือการจะเป็น cruise ล่องไปในฟยอร์ดไปดูหมีขาว ไปดูซีลไปดูอะไรต่างๆนานา ดังนั้นเนี่ยฤดูกาลที่จะมาเที่ยวได้ก็คือเป็นช่วงซัมเมอร์เท่านั้นที่เรือสามารถซอกแซกเข้าไปในพื้นที่เขตขั้วโลกเหนือได้ ฤดูอื่นก็อาจจะยากนิดนึงค่ะ ทัวร์ก็อาจจะไม่มีหนึ่งละสองโรงโรงแรมก็อาจจะไม่เยอะ ซึ่งเดิมก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะคะ ที่นี่บอกเลยว่าโรงแรมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าใครจะมาก็ต้องจองล่วงหน้านานๆ หรือที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือบินมาที่นี่ก่อน แล้วก็ล่องเรือลงเรือแล้วก็ล่องไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยมีถ้าเป็นฤดูอื่นมาได้ไหมได้ อย่างเช่น คนจะมาดูแสงเหนืออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ในช่วงเดือนกันยาถึงเดือนมีนา เพราะว่าที่นี่มันก็เขตสูงเนอะละติจูดที่ เจ็ดสิบแปดเนี่ยค่ะถือว่าสูงมาก ไม่ว่าจะมาฤดูไหนก็ต้องวางแผนเช่นกันค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นฤดูหนาวอย่างเงี้ยเที่ยวบินอาจจะไม่มีทุกวัน โรงแรมอาจจะไม่ได้เปิดทั้งหมด ร้านอาหาร ขนาดนี้เป็นซัมเมอร์ที่นักท่องเที่ยวเยอะสุดแล้วนะคะ เราไปเดินในเมืองเรายังรู้สึกว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ในเมืองเนี่ยก็จะมีหมดเลยนะคะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มาก มีร้านอาหาร มีร้านที่ช้อปปิ้งพวกเครื่องกันหนาว เสื้อกันหนาวที่เป็นรับมือกับอากาศหนาวได้แท้จริง เพราะนี่คือพื้นที่ในเขตขั้วโลกเหนือเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อเสื้อกันหนาวที่เนี่ยมันคือต้องรองรับความหนาวได้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็มาซื้อที่นี่ได้ใครที่อุปกรณ์กันหนาวไม่พอ ถัดมาเรื่องค่าเงินค่ะ ค่าเงินก็ใช้เงินสกุลเดียวกับนอร์เวย์นะคะ ก็คือเป็นโครนนอร์เวย์ ก็ประมาณหนึ่งโครนก็ประมาณสามบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมโดยประมาณค่าครองชีพแพงไหมก็ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นคือพื้นที่แบบขั้วโลกเหนือเนอะแพงอยู่แล้วค่ะ ทุกอย่างจะถูกเคลมหมดเลยว่า อันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ที่สูงที่สุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยในเขตขั้วโลกเหนือแล้ว หรือว่าร้านอาหารหรือพิพิธภัณฑ์หรืออะไรๆก็ตามเนี่ยก็จะถูกเคลมว่าสูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอยู่เป็นโรงเรียนมหาวิทยาลัยสูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใดๆคือค่าครองชีพก็ค่อนข้างแพง แต่ถ้าเราเทียบกับหมู่เกาะฟาโรนะเราก็ยังรู้สึกว่าหมู่เกาะฟาโรแพงกว่าในความรู้สึกเรานะอืมอันนี้อ่ะอย่างเช่นค่าน้ำอ่ะเราไปซื้อน้ำในซูเปอร์มาร์เก็ตขวดหนึ่งก็ประมาณขวดหนึ่งหนึ่งดอลลาร์เราคิดว่าไม่แพงนะสำหรับเรานะถ้าในพื้นที่ในเขตอย่างแบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมก็ถือว่ายังยังไม่ได้แพงอย่างที่คาดคิดแต่ก็แพงแหละอืมค่าเอาหงค่าอาหารสมมติอาหารจานเดียวกินอาหารจานเดียวเมื่อวานไปกินร้านอาหารไทยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็เสิร์ฟอาหารกับข้าวซึ่งพอชั่นใหญ่นะแล้วก็ข้าวหนึ่งจานอย่างเงี้ยก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ดอลลาร์โดยประมาณอืมก็เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย บาทโดยประมาณ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็สมกับค่าครองชีพของในละแวกนี้อยู่แล้วอะเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของเกาะสวาบาร์ดเผื่อใครจะมานะคะจะได้เตรียมตัวกันอ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าเรื่องที่พักอาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะเอ่ออย่างที่เราพักเนี่ย Funken Lodge ก็จะเป็นเราชอบมากเลยนะที่พักเนี้ยมีความแบบบูติกอ่ะมีความแบบ boutique hotel ชื่อ Funken Lodge นะคะคือที่พักเนี่ยตัวเมืองเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่พักกระจาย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 อยู่รอบๆเราคิดว่าอีกหน่อยถ้าสมมติการท่องเที่ยวของสวาบาร์ดมันบูมมากกว่านี้อะไรเงี้ยตัวที่พักก็อาจจะขยับขยับขยับออกไปเรื่อยๆอย่าตัดตอนนี้มันจะอยู่เกาะรอบๆตัวเมืองอยู่อยู่ในพิกัดที่เดินไปในตัวเมืองได้อย่างเช่น Funken Lodge นะคะก็จะอยู่ประมาณห่างจากเมืองประมาณกิโลนึงสามารถเดินไปได้ไหมได้ค่ะมันก็ไม่ได้หนาวมากอะไรเงี้ยก็สามารถเดินไปเที่ยวได้ไปซื้อของไปกินอาหารอะไรนี้ได้แต่ในโรงแรมเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารของเขาอยู่แล้วซึ่งก็โอเคมีอาหารเช้าซึ่งแบบ ว้าวมากเราพูดเลยอาหารเช้าที่นี่ว้าวมากมี choice ให้เลือกหลายอย่างแต่ว่าคาปูชิโน่เลิศมากค่ะที่นี่แล้วก็นั่งกินไปแล้วก็ชมวงชมวิวอะไรของโรงแรมอะเนาะเราก็คิดว่าโออยู่ค่ะที่นี่ส่วนห้องพัก ห้องพักเราก็คิดว่าโอเคห้องพักเนี่ยด้วยไซส์ไม่ได้ใหญ่มากสามารถเลือกได้นะคะจะเป็น twin หรือ double อะไรเงี้ยแต่เครื่องนอนอ่ะค่อนข้างดีมีหน้าต่างซึ่งเปิดไว้เปิดมาปุ๊บเห็นวิวข้างนอกรอบด้านเลยโดยเฉพาะอย่างเดือนนี้เป็นเดือนที่ฤดูร้อนใช่ไหม Midnight Sun เที่ยงคืนแล้วยังสว่างอยู่เลยค่ะเที่ยงคืนแล้วยังสว่างต้องปิดม่านนอนเช้าอย่างเงี้ยตื่นมาก็สว่างแล้วคือเหมือนทั้งคืนอ่ะไม่ได้มืดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการตกแต่งโดยรวมของโรงแรมนี้ก่อนความเป็นโรงแรมในขั้วโลกเหนือเนาะเขาก็จะมีพวกขนอะไรต่างๆนานาที่มันให้ feel ถึงเรื่องความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใดๆคือโรงแรมเนี้ยเขาจะเป็นโรงแรมที่คนเข้าโรงแรมปุ๊บมีห้องรองเท้าตอนแรกเราก็งงเช็คอินปุ๊บเอ๊ะทำไมมีห้องรองเท้าอ๋อเขาให้คนทุกคนที่เข้ามาพักในโรงแรมอ่ะถอดรองเท้าของตัวเองเอาไว้ด้านล่างที่เป็นห้องรองเท้าจากนั้น เขาจะมีรองเท้าให้โทษนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูจากนั้นก็จะมีรองเท้าแบบนี้ค่ะให้แขกเนี่ยใส่ขึ้นมาเอ่อเดินเหินในโรงแรมแบบนี้มันจะทำให้ดินน่ะไม่ติดมาในโรงแรมก็ง่ายในการทำความสะอาดของเขาอะไรเงี้ยเนาะแต่แขกก็มีคุ้นบ้างไม่คุ้นบ้างบางคนก็จะชินกับการไม่ถอดรองเท้าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ก็เป็น อะไรที่เป็นกิมมิคเป็นกิมมิคโรงแรมที่โรงแรมที่ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าก่อนที่จะขึ้นมาที่ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโซนของ reception ก็จะสวยงามตกแต่งมีบาร์แล้วก็มีโซนเล็กๆเป็น shop ขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ของเขาก็จะเป็นของเกี่ยวกับพวกแบบช่วงพวกเสื้อในแถบโซนเขตหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเสื้อหมวกเหมิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเครื่องกันหนาวแหละหลักๆเป็นเครื่องกันหนาวโดยรวมๆเราค่อนข้างชอบที่นี่เนาะตัวอาคารเป็นตึกนะคะสามชั้นสีแดงทั้งตึกเลยก็ห้องก็เยอะอยู่ค่ะห้องก็เยอะอยู่ในห้องก็จะมีเครื่องทำกาแฟให้พวก amenity อะไรเงี้ยก็สามารถขอได้ค่ะ on request ได้แต่ในห้องก็จะมีให้ประมาณหนึ่งแต่สามารถ on request ได้มันจะมีห้องยิบย่อยเยอะที่เนี่ยคือมีพื้นที่ให้แขกได้มา enjoy กับพื้นที่ส่วนกลางเยอะเราคิดว่านะบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นก็จะเป็นช่วงที่แบบ happy hour แขกมานั่งดื่มนั่ง drink อะไรเงี้ยก็มีขนมขนมให้แขกกินแต่หลักๆเลยคือ location เราว่าคิดว่าดีเพราะว่ามันเดินไม่ไกลจากเมืองถือว่าโอเคเลยค่ะการตกแต่งก็ดีด้วยสวยด้วยค่ะก็อันนี้คือ Funken Lodge นะคะเผื่อใครจะมาเที่ยวเกาะสวาบาร์ดก็ลองดูค่ะโรงแรมนี้ซึ่งใครอยากดูโรงแรมอื่นเข้าไปที่ booking dot com เลยนะคะ booking dot com ก็จะมีโรงแรมให้เลือกหลายที่เลยนะคะของเกาะสวาบาร์ดลองเข้าไปเลือกได้แต่อย่าลืมนะคะเลือกได้แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิก Genius Loyalty Program ด้วยค่ะของ booking dot com อย่างเราเนี้ยใช้ booking dot com ประจำใช่ไหมเราก็ทุกครั้งเนี่ยเราก็จะเลือกจากโรงแรมที่เรตติ้งแบบ แปดจุดห้า ขึ้นไปจะแบบเป็นความสบายใจอะไรเงี้ยชอบเลือกเรตติ้ง แปดจุดห้า up ก็เหมือนก็ครั้งนี้ค่ะถ้าสมมติคนจะมาสวาบาร์ดก็เหมือนกันก็สามารถเข้าไปเลือกได้ เลือกจากดูจากราคาก็ได้ค่ะหรือจะ location หรืออะไรก็ได้แต่ก็แนะนำว่าให้สมัคร Genius Loyalty Program เพราะว่ามันจะช่วยสะสมแต้มแล้วเราแบบโอ้โหสิทธิประโยชน์เยอะมากเหมือนเราเนี้ย late ขอ late check out ขอ early check in offer อาหารเช้าให้ฟรีอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ขอหรืออัปเกรดห้องให้เลยฟรีๆเลยเราเคยเจอมาแล้วอัปเกรดห้องให้แบบโอ้โหเห็นวิวสวยเลย รวมถึงเนี่ยเดี๋ยวจะไปเช่าไปโปรตุเกสใช่ไหมคะเช่ารถก็ได้ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะส่วนเรื่องค่าห้องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะค่าห้องพักลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วตามเลเวลของสมาชิกอย่างเราเนี่ยเลเวลสามเราก็จะได้ลดค่าห้องเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้คือจองกับ booking dot com ค่ะอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกของ Genius Loyalty Program ด้วยเดี๋ยวเบรกหน้านะคะเราจะพาไปดูว่าคนมาสวาบาร์ดจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างจะไปดูอะไรบ้างเบรกหน้าเลยค่ะ Power Bank สาม อันนี้สามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้หมดเลยนะคะเพราะว่าตามกฎเนี่ยไม่สามารถเอา power bank พกขึ้นเครื่องเนี่ยถ้าเกิน สามหมื่นสองพัน พกขึ้นไม่ได้อันนี้ หนึ่งหมื่น นะคะสามารถพกขึ้นเครื่องได้เลยอันนี้เบามากอันนี้ หนึ่งหมื่น คือแบบ เราชอบมากเลยแล้วก็ นี่ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เดี๋ยวนี้ power bank ทุกรุ่นนะคะใช้ได้ทั้ง iPhone Android เลยก็ใครจะชาร์จก็ดึงอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เสียบตูดโทรศัพท์เลยชาร์จได้เลยไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป ส่วนอันนี้ สองหมื่น นะคะ ก็เช่นกันค่ะ มีสายอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป อันนี้ work มาก แต่ถ้าใครอยากใช้ได้นานหน่อยก็จะเป็นอันนี้ค่ะ สามหมื่น ก็ยังไม่ผิดกฎอยู่ดีเนาะ ยังหิ้วขึ้นเครื่องได้ อันนี้ก็จะมีสายชาร์จอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ในตัวเหมือนกัน จุดเด่นเลยสรุปอีกที ไม่ต้องพกสายชาร์จ ใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android แล้วก็มีมาตรฐานมอก ข้อสำคัญพกขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ ใครสนใจจะซื้อแบบ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Juicy Journey นะคะ สินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ J U I Z Y J O U R N E Y Juicy Journey แอดไลน์มาเลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวหมู่เกาะฟาโรแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากจะไปเที่ยวที่อื่นๆ อยากจะให้เราจัด private tour private trip อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อย่างทริปเนี้ยที่เรามาเนี่ยเราก็เป็นการจัด private trip พาครอบครัวมาเที่ยว สี่ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครอยากให้เราจัดแบบนี้บอกได้ เพื่อนกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัว อย่างกลุ่มที่จัดมาเนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุ สอง คนนะคะ แล้วก็ลูกสาว สอง คน ดังนั้นเนี่ยเราออกแบบทริปให้ได้เลย กี่วันไปไหน พักประมาณ สาม ดาว สี่ ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกได้หมดเลย ไม่จำกัดงบ ไม่จำกัดจำนวนคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แจ้งมาได้ หรือถ้าใครอยากจะไป join group นะคะ ในช่วงปลายปีเรามีทริปไป trekking ที่เนปาลนะคะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน ไป trekking route อันนาปูรณะ base camp ค่ะ คนไม่เคยมีประสบการณ์เลยก็เดินได้นะคะ ไม่ได้ยากจนเกินไป ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่นี่ค่ะ ไลน์นี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะส่งโปรแกรมไปให้ รวมถึงช่วงปีใหม่นะคะ เผื่อใครยังไม่รู้จะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนนะคะ ก็ไปคิวบาเม็กซิโกกันเป็นทริปที่ Amazing มากค่ะ เพราะว่าเม็กซิโกก็เป็นมี Seven Wonder อย่างชิเชนอิซาใช่ไหมคะ คิวบาก็สีสัน colorful มาก ใครยังไม่มีที่จะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนในช่วงปีใหม่ก็ไปกับเราก็ได้ค่ะ สอบถามมาที่ไลน์นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวส่งโปรแกรมไปให้ ใครจะไปเที่ยวที่ไหนที่มันเสี่ยงๆนะคะ เอากระเป๋ากันขโมยไปด้วยเลย เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพอาละวาดมาก กระเป๋ากันขโมยค่ะ ของ Pacsafe เป็นแบรนด์ออสเตรเลียนะคะ มีทั้งแบบเป้ เป้ก็จะมี สี่สิบสี่ ลิตร สามสิบสี่ ไปยันใบเล็กค่ะ สิบห้า ลิตรก็มี หรือใครชอบแบบ cross body นะคะ ก็จะมีให้เลือกด้วยเช่นกันค่ะ เอ cross body ก็จะเป็นแบบนี้ หรือใครชอบแบบคาดอกคาดเอวนะคะ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกค่ะ หรือจะเป็นแบบพวกที่ซ่อนอยู่ในเสื้อ แล้วใส่เสื้อคลุมทับอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแบบพวกนี้นะคะ มีทุกแบบเลย Pacsafe มีให้เลือกเราว่ามากกว่า ยี่สิบ แบบ เผลอๆจะแบบ สามสิบ กว่าแบบด้วยซ้ำมันเยอะมาก อันนี้เป็นแบรนด์ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ป้องกันการ กรีดกันล้วงกันกระชากค่ะ Pacsafe เนี่ยนะคะก็จะเป็นกระเป๋ากันขโมยที่มีตะข่ายอลูมิเนียมรอบใบ ดังนั้นเนี่ยเวลามิจฉาชีพกรีดเข้ามาเนี่ยเขาไม่สามารถเอาทรัพย์สินเราไปได้ เพราะว่ามันมีตะข่ายกันอยู่นะคะ สายก็จะเป็นเสริมสแตนเลสนะคะ อันนี้สายเสริมสแตนเลสดังนั้นเวลาเขาตัดแล้วจะกระชากอันนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันแน่นหนามาก แต่จุดเด่นของ Pacsafe ทุกใบที่เราค้นพบก็คือซิปค่ะซิปแต่ละใบออกแบบไม่เหมือนกัน แต่แต่ละใบคือแน่นมาก ให้ดูใบนี้นี่นะคะ เวลาเข้าร่องปึ๊กนี่มันจะมีเสียงปึ๊กตรงนี้ แล้วเวลามิจฉาชีพอ่ะมือเบาแค่ไหนจะมาลูดเนี่ยจะลำบากแล้ว เพราะว่า เพราะว่าพอมันเข้าร่องแล้วปุ๊บมันพอเขาจะลูดปุ๊บเขาต้องดึงใช่ไหมคะพอดึงมันเหมือนกระตุกเราจะรู้แล้วเนี่ยเห็นไหมคะจุดเด่นคือซิปเลย นี่อ่ะ เห็นไหมคะเวลามิโอ้โหนี่เราดึงสุดแล้วนี่มิจฉาชีพจะดึงเนี่ยต้องออกแรงเราก็จะรู้ตัวทันที ย้ำอีกทีนะคะ กระเป๋ากันขโมยมีให้เลือกทั้งแบบเป้ เป้ก็จะมีหลายไซส์ด้วย มีแบบ cross body แล้วก็มีคาดอกคาดเอว แล้วก็มีแบบที่ซ่อนอยู่ในเสื้อด้วย ใครสนใจแบบไหนทักมาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ Juicy Journey นะคะ ขึ้นไว้ให้ มีทุกแบบแล้วเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดู ใครชอบใบไหนบอกมา แล้วก็จะส่งราคาแล้วก็รายละเอียดให้ดูค่ะ เพราะแบบมันเยอะมากเลย
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต บุ๊กกิ้ง ดอท คอม
เรารู้ข้อมูลคร่าวๆของเกาะสวาบาร์ดกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า แล้วถ้ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยเราจะไปที่ไหนกันบ้าง ก็หลักๆอะค่ะแบ่งเป็นอย่างนี้ดีกว่า การที่จะมาเที่ยวสวาบาร์ดมันจะมีสองแบบก็คือมา cruise เลยประมาณ แปด วัน เจ็ด คืน คือล่องไปตามฟยอร์ดที่อยู่ในแถบขั้วโลกเหนือ ล่องไปเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งอันนั้นใช้เวลาประมาณ แปด วัน เจ็ด คืน กับอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบที่บินเข้ามานี่แหละค่ะที่เกาะสวาบาร์ดแล้วก็มา base อยู่ที่เมืองลองเยเบียน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเกาะสวาบาร์ด ก็เหมือนเราทริปนี้เราก็ใช้วิธีนี้ แล้วเราก็จะอยู่ที่นี่ สี่ วัน ห้า วันก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ออกแบบทริปของตัวเอง เอ่อเลือกได้เลยว่าใครจะยังไง คือถ้าเลือกเป็น cruise ก็อยู่บนเรืออย่างเดียว เขาก็จะมี cruise เฉพาะช่วงซัมเมอร์เท่านั้น เนื่องจากว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย cruise ก็จะเข้าไปล่องในพวกฟยอร์ดไม่ได้ น้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งอะเนาะ ก็จะเข้าได้เฉพาะซัมเมอร์ก็คือมิถุนากรกฎาสิงหา ส่วนถ้าสมมติว่าเอ่อไม่ได้ล่องไม่ได้ cruise แต่ถ้า cruise ก็ค่าใช้จ่ายก็จะแพงประมาณนึงเลยนะคะ คือมาสวาบาร์ดแพงอยู่แล้วใช่ไหมแต่ค่า cruise ก็จะแพง up ไปอีกกับอีกแบบนึงค่ะ ก็คือเป็นแบบที่บินเข้ามาที่ลองเยเบนแล้วก็มาพักอยู่ที่นี่ สามสี่ คืนเลยเหมือนกับเรา แล้วก็เที่ยวไปในแต่ละวันออกแบบแผนไป อย่างเช่น อย่างลองยบินเองเนี่ยก็เป็นเมืองจริงๆเป็นเมืองเล็กๆเองค่ะ เป็นเมืองหลวงเล็กๆ เพราะว่าทั้งเกาะเนี่ย Svalbard มีอยู่คนอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย คนเนาะ คนน้อยมากนะ คือคนที่เป็นประชากรเขาเองเนี่ยน้อยมาก ต่อให้มีต่างชาติเข้ามาทำงานอะ แต่เมืองนี้ยังแบบ ดูโล่งๆ ดูแบบไม่ได้แบบโอ้โหแออัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ทั้งเมืองเนี่ยก็จะมีถนนเส้นกลางที่เป็นถนนสายสายหลักของเมือง ก็จะมี shopping mall ใน shopping mall ก็จะมีร้านขายของที่ระลึก ร้านขายเสื้อผ้าสำหรับฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซื้อที่เนี่ยก็จะได้เสื้อผ้าที่คุณภาพดี เนื่องจากว่า คนเราซื้อในพื้นที่หนาวเนาะ ของที่ทำจากที่เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อมันรองรับกับอากาศหนาวๆได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีช้อปปิ้งเนี่ยมีแน่ๆ พวกของที่ระลึกอะไรอย่างงี้เยอะเลยนะคะ เอ่อร้านอาหารก็มีแต่เยอะไหมไม่เยอะเท่าไหร่เท่าที่เราเห็น แล้วก็ในตึกเนี่ยมีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ บนตึกของ shopping mall ที่อยู่กลางเมืองมีร้านอาหารชื่อร้านแสนเพชร แล้วก็มีร้านพวกแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินไปด้านหลังของ shopping mall ก็จะเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เลย ต้องบอกว่าใหญ่จะซื้อของที่ระลึกเนี่ยก็ได้ หรือว่าคนที่มาอยู่แบบ Airbnb จะซื้อผักผลไม้ไป cook กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปช้อปปิ้งที่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตประจำเมืองได้ ก็คือก็ใหญ่แหละ เราก็ว่าก็ใหญ่อยู่ มีทุกอย่างเหมือนกันค่ะ เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย สามารถซื้อแล้วก็ไปอย่างที่บอกนะทำอาหารกินเองได้ เพราะว่าค่าอาหารที่นี่ก็ค่อนข้างแพง ถ้าสมมติว่ามาอยู่แบบ Airbnb แล้วก็เลือกที่จะทำแบบนี้ก็จะช่วยประหยัดไปได้อะไรเงี้ยค่ะ นอกจากนั้นในเมืองอ๋อมีพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นเอ่อ Svalbard Museum ก็จะเป็นการรู้เรื่องราวในอดีตของเอ่อของตัวเกาะสวาบาร์ดเอง รวมถึงประวัติการล่าวาฬ ประวัติการเดินเรือมาแล้วมาเจอเกาะนี้อะไรยังไง รวมถึงสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศค่ะ เพราะว่าอยู่ค่อนข้างอยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือมาก ใกล้กับ North Pole มากเลยค่ะ ประมาณพันกว่ากิโลเนี่ยก็ถึงขั้วโลกเหนือละ อืมดังนั้นเนี่ยสภาพภูมิอากาศโดยรวมก็จะค่อนข้างหนาว สัตว์ที่จะเจอมีอะไรบ้างแน่ๆที่คนอยากเจอก็คือ polar bear เนาะมีข่าวมาที่นี่คนก็อยากเจอ polar bear มีเรนเดียร์อย่างเงี้ยที่เจอกันรอบนี้เราก็เจอเนาะขับรถแบบอ้าวเรนเดียร์นี่นะรวมถึงพวกนกพันธุ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะที่อาจจะเจอในแถบนี้พวกแมวน้ำนะ ที่อยู่ในเขตนี้แล้วก็วาฬ ก็ พิพิธภัณฑ์นี้ก็จะบอกเล่าหมดเลยค่ะเกี่ยวกับทุกสิ่งอย่างที่ เราจะพบเจอในแถบขั้วโลกเหนือเราคิดว่าน่าเข้าแหละที่นี่อืมดีเลยแล้วก็มีเหมือนพิพิธภัณฑ์ศิลปะอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ Global Seed Vault ซึ่งแต่เขาไม่ได้เปิดให้เข้าเนาะส่วนใหญ่เป็นเรื่องของกิจกรรมแหละค่ะที่มาถ้าเป็นเรื่องสถานที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่สถานที่ก็จะเห็นมีไทยช็อปด้วยนะร้านไทยซึ่งมาเปิดแบบโอ้โหยี่สิบปีได้แล้วมั้งคะเราก็แวะไปดูว่าเขาขายอะไรเขาก็ขายของแบบของไทยอะนะ คือของทุกอย่างมาจากไทยหมดเลยอะพวกลูกชิ้นปลาอะไรจากไทยยังมีเลยอะน้ำพริกกะปิทุกอย่างของทุกอย่างที่คิดว่าเราซื้อหาซื้อได้ในไทย Thai shop ก็จะมีทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้งของกินของใช้อย่างแป้งอย่างเงี้ยก็มีนะ เราเอ๊ะ เราไม่ค่อยเห็นฝรั่งใช้แป้งเขาบอกใช่ เพราะคนไทยใช้แป้ง เขาก็ซื้อพวกแป้งเนี่ยมาขายคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็มีแบบนั้น ลองแวะไปได้ อยู่ตรงถนนเส้นกลางเมืองเลย อยู่ใกล้ๆกับตัว Svalbard Museum เลยค่ะ แล้วก็ใกล้ๆกับ Thai shop ก็จะเป็น Husky Cafe ก็จะมีแบบคาเฟ่ที่แบบมีเหมือนฮัสกี้มาอยู่ในร้านแต่มีตัวเดียวแหละ คนคิดว่าเป็นแบบฮัสกี้คาเฟ่ต้องมีเยอะใช่ไหมจริงๆมีตัวเดียว จากนั้นถ้าใครจะช็อปก็มุ่งหน้าไปถนนกลางเมืองเลยค่ะ ก็จะมีร้านรวงอยู่ ยิ่งในช่วงซัมเมอร์เงี้ยเขาจะเอาของพวกฤดูหนาวเนี่ยมาเซลล์เป็นการเซลล์ช่วงซัมเมอร์อะราคาก็จะถูกลง หลักๆอีกอันนึงที่คนมาแล้วออกเรือไป ล่องเรือนี่แหละ ไปชมฟยอร์ดไปชมพวกสัตว์ที่อยู่ในแถบขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้าโชคดีก็เจอ แมวน้ำเอ่อหรือจะเจอ เอ่อหมีนกเนี่ยเจอแน่ๆค่ะ วันนี้ที่เราเจอก็จะเป็น Arctic Fox ที่ที่ที่เห็นนะเนาะ มีพวกนกอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะค่อนข้างเยอะ แต่หมีเนี่ยจะยากยิ่งภาวะโลกร้อนนะคะพอมันไม่มีไอ้ก้อนน้ำแข็งให้หมีเกาะให้หมีใช้ชีวิตเนี่ย หมีก็จะก็จะเห็นยากมากขึ้นในความรู้สึกของเรานะ ในทัศนะของเรา ซึ่งมันมี route หนึ่งในการล่องก็คือไปผ่านเจอเขาเรียกพีระมิเดนเนาะก็จะเป็นเหมืองถ่านหินที่ร้างละก็ตั้งแต่สมัยโซเวียตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรือก็จะไปแวะจอด อยู่ใกล้ๆกับพีระมิเดนก็จะเป็นธารน้ำแข็งผืนใหญ่เลย ซึ่ง สมัยก่อนมันคงใหญ่กว่านี้ไอ้ธารน้ำแข็งผืนนี้แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าภาวะโลกร้อนอะนะมันละลายเร็วมากเลยอะน้ำแข็งอะ ก็แต่ก็ยังเหลือธารน้ำแข็งให้เราเห็นอยู่ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกกิจกรรมกลางแจ้งแล้ว เช่นเอ่อ dog sledge หรือว่าจะเป็น snowmobile ที่เห็นอีกอันนึงก็คือคายัก ตอนที่เรือใกล้ๆจะวิ่งกลับมาถึงฝั่งอะไรเงี้ยเราเห็นมีทัวร์แบบพายเรือคายักอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คนก็สนใจ คือคนมาเที่ยวแหละก็หากิจกรรมทำอะเนาะเราว่า ซึ่งซัมเมอร์เนี่ยกิจกรรมก็เยอะอยู่ มีไฮกง hiking หรือจริงๆที่น่าสนใจที่สุดคือพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ คือเนี่ยอย่างตอนที่เรานั่ง อัดคลิปอยู่เนี่ยนะ เป็นเวลาค่ำแล้วสี่ทุ่มแล้ว แต่พระอาทิตย์ยังไม่ตก สว่างไปหลังเที่ยงคืนตีสองอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสว่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนมาเที่ยวนะบางทีต้องปิดม่านนอนอย่างเรามาช่วงนี้เราก็ต้องปิดม่านนอนเหมือนกันเพราะว่า เที่ยงคืนผ่านไปแล้วยังสว่างโล่งอยู่เลย โดยเฉพาะวันไหนที่อากาศมันเปิดๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบโอ้โหฟ้าแจ่มมาก เช้าตีสามนี้ตีสามตีสี่นี้แบบสว่างแล้ว ก็อันนี้เป็นหลักๆค่ะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวเกาะสวาบาร์ดนะคะ ซึ่ง อืมมันก็ถามว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะไหมก็เยอะ หรือถ้าใครจะแบบกล้ามาในช่วงหน้าหนาวนะ <laughs> ก็มาได้ค่ะ ที่นี่เขาก็เห็นแสงเหนือเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราสงสัยอย่างเดียวคือทำไมที่แสงเหนือการดูแสงเหนือที่สวาบาร์ดไม่ได้รับความนิยม วันนี้เจอพี่ๆคนไทยที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีคนไทยมาทำงานร้อยกว่าคนที่เราถามพี่เขาวันนี้เนาะมีคนไทยอยู่ที่นี่ร้อยกว่าคนมาทำงาน พี่ที่เราคุยเนี่ยเป็น housekeeping ที่โรงแรมนี้ เอ่อเขาก็ทำความสะอาดเป็นช่างช่างในโรงแรมเนี่ยช่างประเภทต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้ เปิดร้านอาหารไทยหลายอย่างแหละ ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยหลายทำหลายอย่างเหมือนกันแต่หลักๆ ก็จะเป็นพวกเอ่อ housekeeping ของโรงแรมที่พักต่างๆ เขาก็เล่าว่าเขาก็ไม่อยู่นานแล้วนะ อยู่จนเขาอะซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่ที่นี่ คนไทยนะซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่ที่นี่ แต่เขาไม่ได้ให้ไม่ได้แบบให้ทุกคนซื้อนะ เขาจะมีให้ให้โควต้าคนที่มาอยู่นานเนี่ยได้ซื้อ นอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่า หลักๆที่เราเห็นนะ คนสวาบาร์ดจริงๆเนี่ยสองพันกว่าคนใช่ไหม แรงงานต่างชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นคนไทยร้อยกว่าคน ตอนนี้คนฟิลิปปินส์มาอยู่เยอะกว่าคนไทยแล้ว รวมถึงพวกไกด์ที่อยู่ในเรือวันนี้ก็เป็นคนอังกฤษ คือคนสวาบาร์ดจริงๆอ่ะน้อยมากนะที่อยู่ที่นี่อ่ะอืมก็จะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยคนแรงงานจากต่างชาติเข้ามา แต่โดยภาพรวมถามว่าน่าอยู่ไหม ถือว่าเป็นเกาะที่น่าอยู่ มันมีความแบบอากาศดี ผู้คนคุณภาพชีวิตดี มีมหาวิทยาลัย อืมมีมหาวิทยาลัย เอ่อรวมถึงถามว่าสะดวกไหมกับการเดินทางที่จะแบบไปออสโลอะไรเงี้ย ก็สามเกือบสามชั่วโมงเนี่ยก็เราถือว่าสะดวกนะบินไม่ได้ไกลอะไร อย่างคนที่คนไทยที่มาอยู่ที่นี่ค่ะเขาก็บอกช่วงหน้าหนาวเนี่ยลำบากหน่อยเนื่องจากว่ามันจะหนาวหนาวก็คือหนาวจัดเลย แต่ก่อนเนี่ยติดลบเจ็ดสิบนะเขาบอกเดี๋ยวนี้ภาวะโลกร้อนอ่ะพี่คนนี้มาอยู่แบบยี่สิบกว่าปีแล้วเขาบอกแต่ก่อนเขามาอยู่ตั้งแต่ลบเจ็ดสิบอ่ะหน้าหนาว ตอนนี้สูงสุดก็คือลบสามสิบ สามสิบ สามสิบกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็เอ่อหน้าหนาวมันคือมืดไม่มีแสงเลยทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีแสงเลย ตรงข้ามกับหน้าร้อนเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยก็ต้องตั้งรับกับภาวะอากาศที่มันสุดขั้วหนาวก็หนาวจัดแต่ร้อนไม่ได้ร้อนจัดนะแต่ว่ามันแสงทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน อันนี้ก็มืดทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็อยู่ได้เขาบอก เพราะว่าคนเวลามาทำงานที่นี่นะทุกคนรู้กันว่าก็คือ make money ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนตั้งใจอยู่แล้วว่ามาที่นี่ก็คือมาทำมาหากินที่นี่เนาะเนื่องจากค่าแรงดี ซึ่งคนเวลามาอยู่จะมาทำงานที่นอร์เวย์นะคะ ข้อดีคือนอร์เวย์เขาบอกว่ามาถึงเขาจะให้เรียนฟรีเลย จะมาทำงานบ้านเขา คือเขาให้เรียนภาษาฟรีอาทิตย์ละสามวัน วันละสามชั่วโมง คือคนอ่ะพี่อย่างพี่คนนี้บอกว่าเขามาสามเดือนอ่ะเขาสามารถสื่อสารได้แล้วพูดได้แล้วก็เลยกลายเป็นว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ยาวเลยอันนี้ก็เป็นชีวิตที่หมู่เกาะสวาบาร์นะคะเอาเป็นว่าถ้าใครมาเที่ยวข้อมูลต่างๆที่ควรรู้ของนักท่องเที่ยวไปดูเบรกแรกได้นะคะว่าควรจะรู้อะไรบ้างส่วนเบรกสองก็คือจะได้ไอเดียคร่าวๆว่ามาแล้วจะแบบไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเมืองไทยประกันชีวิตซามูไร Wi-Fi ค่ะใช้ได้ถึงที่เกาะสวาบาร์เลยนะคะ ซามูไร Wi-Fi Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra และอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะเราก็พกเสื้อกันหนาวแล้วก็อุปกรณ์กันหนาวของโคลัมเบียมาด้วยค่ะแล้วถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเกาะสวาบาร์แบบนี้นะคะก็ติดต่อไปที่บริษัท Always Vacation ได้ค่ะเขาก็ organize ทัวร์ให้คนมาเที่ยวคือออกแบบให้เลยจาก cruise ก็ได้จะมาเที่ยวแบบอยู่บนฝั่งอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ล่องเรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ออกแบบ private group อะไรอย่างนี้ให้ได้หมดก็ติดต่อไปนะคะที่ Always Vacation ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ